โอเคอันนี้ผงชูรสเนาะเดี๋ยวปรุงผงชูรสครับ ไปบ่ใส่ก็ได้นะครับ
บ่ใส่มันก็บ่แซ่บ
บ่ใส่กับบ่แซ่บ
บ่แม่นประเทศลาว
<laughs>
หาบ่ถูกปาก
เอา ข้าวคั่ว ถ้าลำสูตรกับบ่ใส่นะครับข้าวคั่ว เกลือเกลือใส่แบบนี้เนาะ แล้วพริก เอาบ่ใส่บ่ นี่ประกอบบ่ ก็มะกอกนะครับ
ก้อยบักกอกขึ้นเล่าวนะมึงเนาะ
ก้อย อือฮึเอาเหล้าเนาะ
ขึ้นเล่าวทาง ขึ้นเล่าวทางอัน ขนมไผ่นิดหน่อยมันตำแจ่วใส่บักกอก
เอาแล้วก็พริกใส่ ตามความชอบเด้อพี่น้อง เอาบ่ใส่น้ำปลาเป็นบ่
บ่
โอเคเอา
หอมคือบ่
ต่อไปเดี๋ยวเราก็สิคั่ว